มีหลายนโยบายก็ต้อง เตรียมอุดช่องโหว่ดีๆโดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับการเรื่องแจกเงินแจกทองเนี่ยนะ มันจะต้อง มีหลักคิดในการใช้เงินนะครับไม่ใช่แจกปลานะครับเงินเหล่านั้นต้องเป็นเบ็ดครับนะครับต้องเป็นเบ็ดที่สามารถนำไปตกปลาและนำไปต่อยอดได้นะครับถ้าเกิดว่าเงินเหล่านั้นกลายเป็นปลาเนี่ยมันกินแค่มื้อเดียวมันก็หมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอติ่งไว้นิดนึงนะครับ
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน ร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน
In movement.
เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการจัดแถลงข่าวนะครับเปิดนโยบายนะครับ8 นโยบายล็อต2นะครับ ที่ใช้ว่าล็อต2เพราะว่าล็อตแรกเนี่ยมีการเปิดไปแล้วเมื่อวันที่ 13 มกราคมนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับใน 8 นโยบายล็อตแรกเนี่ยก็พูดถึงการประกันรายได้นะครับจ่ายส่วนต่างนะครับของราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่ได้นำมาใช้ต่อเนื่องนะครับที่ ในการเลือกตั้งปี 62 ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่โดดเด่นและก็ได้นำมาใช้ในการบริหารงานของรัฐบาลนะครับที่ผ่านมานะครับซึ่งคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็สามารถผลักดันนะครับ ทำให้นโยบายประกันรายได้โดยการจ่ายส่วนต่างของราคาพืชการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังยางพารานะครับและอีกหลายๆตัวเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับในรอบนี้จึงมีการประกาศ 8 นโยบายเพิ่มเติมซึ่งมีหลายๆประเด็นครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจการแถลงข่าวครั้งนี้ก็มีคุณจุรินทร์นะครับลักษณะวิสิทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคแล้วก็ คุณนิพนธ์บุญญามณีคุณอลงกรณ์นะครับหลายๆคนครับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคก็ได้มาเปิดตัวนโยบาย 8 นโยบายชุดที่ 2 นโยบายแรกก็เป็นนโยบายอินเทอร์เน็ตฟรีล้านจุดนะครับทุกหมู่บ้านทุกห้องเรียนนะครับนโยบายข้อที่ 2 ก็เรียนฟรีถึงปริญญาตรีนะครับสาขาที่ตลาดต้องการนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ฟรีจริงๆนะไม่ใช่ว่าฟรีเหมือนระดับมัธยมนะฮะผู้ปกครองบ่นกันมาเยอะนะครับว่านโยบายเรียนฟรีของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมามันไม่ฟรีจริง <laughs> นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีนะครับนโยบายที่3นะครับตรวจสุขภาพฟรีรักษาฟรีโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวอันนี้ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาที่ต่อเนื่องจากนโยบาย30 บาทนะครับเป็นการอัปเกรดนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความต่อเนื่องที่เกิดขึ้นมาในรัฐบาลในยุคอดีตครับอันนโยบายข้อที่4ก็ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งใหม่ฮะ มีการให้เงินชมรมผู้สูงอายุ 30,000 บาท ทุกหมู่บ้านทุกชุมชน ตรงนี้น่าสนใจนะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินส่วนตัวที่จะได้ที่ทุกคนได้ 600 700 800 อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้เป็นให้ชมรมนะครับ ซึ่งมีข้อมูลบอกว่าปัจจุบันชมรมผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยมีการจดทะเบียนไว้ถึง 30,000 ชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้น 30,000 ชุมชนเนี้ยก็จะได้รับเงินนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในกิจกรรมของกลุ่มในของชมรม นี่ก็เป็นนโยบายเอาใจคนแก่นะฮะ <laughs> อันนโยบายข้อนี้ผมชอบนะเพราะตอนนี้ผมแก่แล้วนะครับอันนโยบายข้อที่ 5 SME ต้องมีแต้มต่อ 300,000 ล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมนะครับทำให้เศรษฐกิจฐานรากนะครับ และก็เศรษฐกิจของรายย่อยเนี่ยได้เติบโตนะครับ ประชาธิปัตย์บอกว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็จะ จัดการนะครับให้มีการฝึกอบรมเรียนรู้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่า upskill นะครับ จัดการให้มีการเรียนรู้นะครับสำหรับผู้ผลิตนะครับ ผู้ประกอบการ SME นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการผลิตการตลาดการบริหารจัดการระบบบัญชีภาษีอะไรพวกนี้ก็จะมีคอร์สเหล่านี้ให้นะครับ แต้มที่2เนี่ยนะครับบรรดา SME นะครับก็จะได้รับโอกาสนะครับในการเข้าสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านนะครับ CLMV เนี่ยนะครับก็จะ รัฐบาลก็จะพยายามส่งเสริมนะครับให้บรรดา SME เหล่านั้นนะครับได้มีคู่ค้าและไปทำการค้าในต่างประเทศได้นะครับ แต้มที่ 3 อันนี้น่าสนใจครับ ก็จะมีการจัดตั้งกองทุน 300,000 ล้านบาทนะครับเพื่อให้ SME เข้าถึงแหล่งทุนนะครับ เพื่อเป็นการขยายกิจการและต่อลมหายใจ และทำให้เศรษฐกิจรากฐานของประเทศแข็งแรงครับ อันนี้นะครับเป็นนโยบายข้อที่ 5 นโยบายข้อที่ 6 อันนี้ก็น่าสนใจนะครับของบรรดา ผู้ที่ทำงานกินเงินเดือนนะครับ และเป็นสมาชิกของกองทุนกบขและกองทุนเลี้ยงชีพนะครับประชาธิปัตย์บอกว่า2กองทุนนี้เป็นกองทุนขนาดใหญ่มากนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยนะครับทั้ง2กองทุนเนี่ยมีวงเงินอยู่ 2.6 ล้านล้านบาทนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ มีสมาชิกทั้งหมด4 ล้าน2แสนคนนะครับ ซึ่งในพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะปลดล็อกนะครับ ให้ทั้ง2กองทุนเนี่ยสามารถนำเงินส่วนหนึ่งให้สมาชิกซื้อบ้านได้ และนำมาลดหนี้บ้านนะครับ เพื่อที่จะทำให้นะครับบรรดาข้าราชการและผู้ที่ทำประกันสังคมเนี่ยรวมถึงผู้ใช้แรงงานเนี่ยสามารถมีบ้าน ของตัวเองและก็ลดหนี้ลดสินนะครับทำให้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับนโยบายข้อที่7นะครับก็จะเป็นนโยบาย 3 ล้านบาทต่อยอดเกษตรแปลงใหญ่นะครับประชาธิปัตย์ก็มองเห็นความสำคัญของการทำเกษตรนะครับ ถ้า เกษตรกรเนี่ยรวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่นะครับทำการเกษตรแบบเดียวกันเนี่ยก็ที่ผ่านมารัฐก็มีการส่งเสริมในเรื่องปัจจัยการผลิตหรือส่งเสริมอะไรหลายๆเรื่องแล้วล่ะนะครับทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันลดลงนะครับ ในรอบนี้ถ้าเกิดว่าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็จะเติมเงินให้3ล้านบาทนะครับต่อกลุ่มนะฮะต่อแปลงนะฮะว่าจะมีเงินตรงนี้เข้าไปอัดฉีดให้เพื่อให้บรรดาเกษตรที่รวมตัวกันทำเกษตรกรแปลงใหญ่นั้นสามารถนำเงินเหล่านี้นะครับนำไปพัฒนาต่อยอดทำให้กลุ่มของตัวเองเข้มแข็งอันนี้น่าสนใจแต่อย่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะแต่ตรงนี้ผมสิ่งนี้ต้องระมัดระวังในกระบวนการใช้เงินแผนการใช้เงินรัฐเนี่ยคงจะต้องเข้าไปส่งเสริมในเรื่องความรู้การบริหารจัดการนะครับให้เกษตรกรเหล่านั้นนะครับ สามารถเขียนแผนธุรกิจแล้วก็ นำเม็ดเงินเหล่านั้นไปใช้ให้มีประโยชน์และให้เกิดดอกเกิดผลอย่างแท้จริงเพื่อการผลิตนะครับและก็เพื่อการแปรรูปอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการเกษตรอย่างจริงจังแต่อันนี้ต้องระมัดระวังว่าคงไม่ใช่หว่านแล้วก็ทำให้เม็ดเงินเหล่านั้นต้องสูญหายไป นโยบายข้อที่8นะครับก็เป็นนโยบายตอบแทนอกม.อันนี้หลายคนไม่รู้จักอันนี้ไม่ใช่อสมนะอสมนั่นคืออาสาสมัครเพื่อสาธารณสุขอกมเนี่ยอาสาสมัครนะครับเกษตรกรประจำหมู่บ้าน ตรงนี้มีมานานแล้วนะครับไม่มีค่าตอบแทนวันนี้ประชาธิปัตย์บอกว่าถ้ามาเป็นรัฐบาลนะครับและได้ดูแลกระทรวงเกษตรนะครับก็จะผลักดันให้อกมเนี่ยได้รับค่าตอบแทน 1,000 บาทนะครับต่อเดือนอกมนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ ข้อมูลประสานงานนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับเพราะปัจจุบันอกมมีอยู่แต่ว่าในแง่ของภารกิจหน้าที่ของอกมนั้นยังไม่ชัดเจนนะครับ ผมคิดว่าก่อนที่จะให้เงินนะครับผลตอบแทนนะครับมีความจำเป็นอย่างเร่งที่จะต้องยกระดับในเชิงคุณภาพของอกมนะครับว่าบทบาทหน้าที่นะครับที่เขาควรจะเป็นควรจะต้องทำอะไรบ้างและจิตวิญญาณของอกมในฐานะผู้รับใช้เกษตรกรเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นผมคิดว่างบที่สำคัญที่สุดคือการฝึกอบรมอกมก่อนอันนี้จำเป็นครับซึ่งนโยบายทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็น นโยบาย8นโยบายหลักนะครับในแง่ของการสร้างคนสร้างเงิน สร้างงานนะครับสร้างคนสร้างเงินสร้างงานนะครับซึ่งประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นแคมเปญหลักนะครับในการที่จะประกาศนโยบายเหล่านี้นะครับเพื่อหวังจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันว่ามันเป็นไปได้ไหมแต่ผมดูในสาระนโยบายแล้วอันนี้เรียนตรงๆนะครับ ว่าเป็นนโยบายที่ดีและมีประโยชน์มีหลายนโยบายก็ต้อง เตรียมอุดช่องโหว่ดีๆโดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับการเรื่องแจกเงินแจกทองเนี่ยนะฮะ มันจะต้อง มีหลักคิดในการใช้เงินนะครับไม่ใช่แจกปลานะครับเงินเหล่านั้นต้องเป็นเบ็ดครับนะครับต้องเป็นเบ็ดที่สามารถนำไปตกปลาและนำไปต่อยอดได้นะครับถ้าเกิดว่าเงินเหล่านั้นกลายเป็นปลาเนี่ยมันกินแค่มื้อเดียวมันก็หมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอติ่งไว้นิดนึงนะครับว่าในเชิงรูปธรรมการจัดการเนี่ยคงต้องมีรายละเอียดที่ต้องรัดกุมนะครับและรอบคอบครับ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ